สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แอล เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมบอย สเก๊าเซอร์นะครับ ผมก็วันนี้มาพูดคุยในเรื่องของข่าวสารการโยกย้ายนิดหนึ่งนะครับ ผมว่ามีอัปเดตอะไรกันบ้างนะครับ ช่วงนี้นักเตะก็น่าจะอยู่ในช่วงของพักผ่อนกันนะฮะ อย่างเช่นเมื่อเช้าเห็นภาพทางด้านของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก็ไปดู บาสเกตบอล เอ็น บี เอ นะครับผมก็ยังไงติดตามดูตาม ไอ จี นักเตะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงพักผ่อนนะฮะ ก็อ่ะมาที่ข่าวสารกันสักนิดหนึ่งครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ก็มีเรื่องของอาเดรียนนะครับผม อาเดรียนเนี่ยน่าจะจรดเซ็นสัญญาอีกสักหนึ่งปีนะครับผม ก็น่าจะอาจจะกลับมาจากพักผ่อน อาจจะมีข่าวให้ได้เห็นกันนะครับ แล้วก็ไปที่ของฟาบิโอ คาวันโยนะครับผม โอ้โหเจ้าหนูวัย ยี่สิบ ปีนะครับผม โอกาสลงสนามเนี่ยน้อยเหลือเกินครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาครับเพื่อนๆครับ ก็มีข่าวซุบซิบว่าเฮ้ยมีสโมสรนู่นนี่นั่นนะฮะ ติดต่อเข้ามาเหมือนกันทางด้านของฟาบิโอ คาวันโยนะ อยากจะได้ตัวเขาเหมือนกัน ก็มีข่าวบอกว่าอาร์แบร์ไลซิกนะครับผม ไลซิกติดต่อเข้ามานะฮะ แต่ว่าทางสโมสรแล้วก็เจนคอปเนี่ยได้ปัดข้อเสนอไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่าฤดูกาลต่อไปช่วง pre-season เนี่ยน้องจะได้รับโอกาสมากแค่ไหน หรือว่าฤดูกาลต่อไปฤดูกาลหน้าที่มาถึงเนี่ยจะปล่อยยืมหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรารอดูกันนะฮะ ก็ถ้าถามผมผมก็นึกเสียดายนะ จริงๆปั้นได้นะฮะฟาบิโอ คาวันโยส่วนตัวผมก็ชอบ แล้วก็มาในเรื่องของเอ่อโรเบโต เฟอร์มิโนสักนิดนึงฮะ จริงๆเฟอร์มิโนเนี่ยมีข่าวซุบซิบเหมือนกันว่าเรอัลมาดริดเนี่ยให้ความสนใจอยู่เหมือนกันนะครับผมเป็นตัวเลือกเป็นตัวเลือกของเรอัลมาดริดเหมือนกันนะครับผมก็เป็น free agent นะครับจากลิเวอร์พูลนะฮะเนื่องจากก็ไม่ได้รับการต่อสัญญาจากสโมสรนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวดูฮะว่าบ๊อบบี้เราจะไปสถานีต่อไปเนี่ยจะไปที่ไหนนะครับผมก็ให้กำลังใจกันต่อไปใจจริงผมว่าเรอัลมาดริดก็ไม่เลวนะก็โอเคนะผมว่าเรอัลมาดริดก็น่าจะน่าจะโอเคอยู่สำหรับบ๊อบบี้นะครับผมก็อ่ะลองดูกันต่อไปครับบ๊อบบี้แล้วก็ในเรื่องของแม็กอลิสเตอร์ครับที่แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหคาดหวังเหลือเกินนะครับผมก็มีข้อมูลเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะจ่ายค่าเหนื่อยแม็กอลิสเตอร์เนี่ยประมาณสัปดาห์ละแสนห้าหมื่นปอนด์นะครับผมแสนห้าหมื่นปอนด์นะฮะจากเดิมเนี่ยรับอยู่ที่ไบรตันเนี่ยประมาณสักห้าหมื่นปอนด์นะครับผมโอ้โหนี่ก็เพิ่มมาประมาณสามเท่าเลยนะเพื่อนๆก็ดีลนี้ก็มีความคืบหน้าไปโอ้เยอะมากแล้วฮะก็เดี๋ยวรอดูครับว่า ว่าคุณพ่อแล้วก็เอเย่นของของแม็กอลิเตอร์เนี่ย จะเดินทางมาคุยรายละเอียด กันแบบไหนยังไงช่วงนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงของการพักผ่อน นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อไปก็ถือว่าคืบหน้าไปมากครับ อาจจะไม่มีใครมาปาดหน้าปาดซ้ายปาดขวานะฮะแม็กอลิเตอร์ก็ผมว่า น่าจะเหมาะสมกับเบอร์สิบก็ยังว่างด้วยนะครับผมอ่าแม็กอลิเตอร์ก็ น่าจะเป็นตัวเลือกในแดนกลางของลิเวอร์พูลฤดูกาลหน้าแน่นอนครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ อ่าแล้วก็มาข่าวล่าสุดวันนี้ครับเพื่อนๆนะฮะช่วง บ่ายๆบ้านเราก็จะมีเอ่อทางเว็บไซต์เนี่ย ลิเวอร์พูลก็ยืนยันในเรื่องของการแต่งตั้งผู้อำนวยการ นะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มงานกัน วันพฤหัสนี้เลยนะครับผมต้นเดือนเลย อ่าต้นเดือนมิถุนาแล้วเลยนะครับผมลิเวอร์พูลแถลงการแต่งตั้งเอ่อยอร์กชมัคเก้ฮะ ก็เป็นอดีตผู้อำนวยการของวอล์ฟบวก นะครับผมก็มารับหน้าที่ ดูแล ภาพรวมนะครับผมแทนจูเลียนวอร์ดนะครับที่ลาออกไปก็ชมัคเก้ก็น่าจะเริ่มงานวันพฤหัสนี้เลยนะครับผมก็ เป็นชาวเยอรมันอยู่แล้วครับผมก็สนิทสนมกับเจนคอป เป็นอย่างดีนะฮะอดีตชมัคเก้เนี่ยเล่นเป็นผู้รักษาประตูนะฮะเพื่อนๆฮะ ก็มีมีคลิปบางคลิปนะฮะแกบางทีแกเพี้ยนเหมือนกันนะฮะแกไปเล่นกองน่งกองหน้าก็มีนะฮะ มีแอสซิสต์ให้เพื่อนยิงด้วยนะครับผมลองไปหาดูกันนะครับผมในอินเทอร์เน็ต น่าจะ มีให้ดูนะครับผมอ่ะก็ข่าวสารก็ประมาณนี้นะครับผมช่วงของวันนี้แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้นะฮะผมจะอัปเดตข่าวสารกันต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าลิเวอร์พูลมีดีลลับอะไรหรือเปล่านะฮะผมช่วงนี้จะมีดีลลับดีลเลิฟอะไรก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันยังไงก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับบอย สเก๊าเซอร์เพจนี้เอาไว้พูดคุยในเรื่องของกีฬาฟุตบอลแล้วก็ในเรื่องของเจาะลึกเรื่องต่างๆเกี่ยวกับ สโมสรหงแดงลิเวอร์พูลของเรานะครับผมโอเคครับ วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ You will never alone ครับผมสวัสดีครับ